ครับตอนนี้ได้เวลาอาหารเช้า ก็จัดไปครับ การเป็นหมวดหมู่ของการ รู้จักรวม อยู่รวมกับ สุนัขตัวอื่นได้ แบบไม่เป็นหมาหวงก้าง เป็นอีกหนึ่งคอร์สครับ เป็นอีกหนึ่งบทเรียน ที่ไม่ให้เป็นหมาหวงก้าง โดยอาศัยอยู่ในกรงกรงเดียวแล้วก็ค่อยๆกินครับ ถ้าเป็นข้าวต้มเราจะให้2ครั้งหมายถึง2ชามประมาณนี้ต่อมื้อนะครับ สำหรับสุนัข สายพันธุ์ใหญ่ ครับถ้าอายุ1ปีขึ้นไปแล้วก็จะให้ประมาณ ครับเป็นการฝึกน้อง ให้ไม่ให้หมาเป็นหมาหวงก้างนะครับ ให้อยู่ในรวมกรงเดียวกันกับ เพื่อนๆรุ่นพี่ ในการกินข้าวนะครับกินอาหาร ครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่ง ในบทเรียน ไม่ให้เป็นหมาหวงก้างนั่นเองนะครับคือสิ่งเหล่านี้สำคัญมาก เวลากลับไปบ้านผู้ปกครองก็จะได้อุ่นใจ เพื่อ มีสุนัขตัวอื่นเข้ามาอยู่ในบ้านหรืออยากจะหาเพื่อนร่วม ให้เขาไม่ได้เหงาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะ สบายใจได้ว่าอยู่กับใครๆได้ครับ ตรงนี้สำคัญมาก อร่อยอร่อยครับ ข้าวต้มผสม โครงไก่บด แล้วก็แต่ละชามเราก็ใส่ไข่ผสมไข่